พอร์ช ศรัณย์ยอมรับซุกลูกจริงตอนนี้อายุ 8-9 เดือนแล้ว ออกมายอมรับแล้วสำหรับพระเอกดังพอร์ช ศรัณย์ ศิริลักษณ์ หลังจากตกเป็นข่าวถูกโยงใส่อักษรย่อพระเอกแอบซุกลูก โดยพอร์ชนั้นได้ยอมรับว่า ข่าวดาราซุกลูกคือตัวเองจริงๆ ตอนนี้ตนนั้นมีลูกชายวัย 8-9 เดือน ชื่อน้องโฮม เฌอพัฒ ศิริลักษณ์ ทั้งนี้เจ้าตัวนั้นยังได้ให้รอติดตามรูปลูกในไอจี ที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยปิดพาไปไหนมาไหนด้วยตลอดแต่แค่ไม่รู้ว่าจะประกาศยังไง เพื่อนๆร่วมวงการก็รู้ ใครถามเนี่ยก็บอกตลอดว่าคือลูกผม ส่วนแม่ของเด็กนั้นหนุ่มพอร์ชนั้นขอไม่ลงรายละเอียด บอกสั้นๆเพียงว่าเป็นคนนอกวงการ อยากให้เคารพความเป็นส่วนตัวด้วย ส่วนสถานภาพครอบครัวก็คือปกติ ช่วยกันเลี้ยงลูก ไม่ได้เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวอย่างที่หลายคนนั้นเข้าใจ แม่ของลูกนั้นยังอยู่ด้วยกันเพียงแต่แค่ส่วนใหญ่ตนนั้นเป็นคนเลี้ยงลูก ไม่ปิดกั้นงานในวงการพร้อมรับให้กับลูกหากมีลูกค้าสนใจ ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อป้ายแดงพอร์ช ศรัณย์ด้วยนะคะ ลูกชายน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ